ต้นอ้อเป็นหนึ่งโพสต์แล้วเมียหลวงท้องแก่ตื้บเด็กเอ็นลั่นถึงความมากๆจากข่าวเมียหลวงท้องแก่7 เดือนทำร้ายร่างกายสาวเด็กเอ็นเสียชีวิตล่าสุดได้รับการประกันตัวแล้วเบื้องต้นพนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนเพราะผู้ต้องหามามอบตัวเองและผู้ต้องหาก็อยู่ในสภาพใกล้คลอดบุตรส่วนที่เห็นว่าในคลิปถืออาวุธคล้ายกรรไกรในมือนั้นผู้ต้องหาไม่ได้ใช้ก่อเหตุทำร้ายผู้เสียชีวิต ล่าสุดทางด้านต้นอ้อเป็นหนึ่งมีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่า ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เพราะอยากสวนกระแสหิวแสงแต่อย่างใด แค่อยากพูดให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนในสังคมเพราะการทำแบบนี้สุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่เหลือใคร ในตอนที่ตัวเองอยู่ในคุกผัวที่รักนักรักหนามันก็ไปหาผู้หญิงใหม่แน่นอน 100% มันไม่รอเราหรอกค่ะน้องเมียหลวง และที่แย่กว่านั้นคือลูกที่กำลังจะเกิดมาต้องมีชื่อโรงพยาบาลราชทัณฑ์ระบุไว้ในใบเกิดอีกด้วยหรือไม่ แต่ถ้าศาลท่านตัดสินช้าก็ดีไปในเรื่องสถานที่เกิดของลูกแต่สุดท้ายแม่ก็ต้องกลับมารับโทษไม่ช้าก็เร็ว ก็นั่นแหละค่ะคิดเอาว่ามันคุ้มไหมส่วนคนที่บอกสมควรแล้วเพราะเป็นเมียน้อยเขามันก็ผิดศีลธรรมแสดงว่าการฆ่าคนคนหนึ่งให้ตายมันถูกมองเป็นเรื่องปกติของสังคมแล้วว่างั้น ย้อนแย้งดีนะกับการตีความคำว่าศีลธรรมมันไม่ควรมีใครตายหรือติดคุกเพราะความมักมากในกามของผู้ชายคนเดียว ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ